ขึ้น mega แล้วนะ ขึ้น super mega โอ้โห ยังไม่หยุดนะ bet ละ
อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ผู้ชมทุกท่านควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหญิงเกรียนสล็อตนะคะ วันนี้เรามากับเกม Wild Bounty Showdown นะคะ การดวลล่าค่าหัวสุดไว้นะคะนี่ ทุนของเราวันนี้มีทั้งหมด 1,000 บาทนะคะ เกมนี้มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 แถวนะคะ แต่ว่าแต่ละแถวจะไม่เท่ากันมันจะ slope ลงออกมาข้างนอกนะคะ วันนี้ทุนของเรา 1,000 บาทขออันดับแรกขอปรับ bet เป็น 10 บาท แล้วเราจะซื้อ future ทันทีเลยนะคะเอ้ยแต่สูตรซื้อ future ของเรานี่มันจะมีสูตรด้วยนะคะอันดับแรกคือเราต้องกดเล่นไปก่อนสัก10 ตาเพื่อดูลายนะคะ ว่า bet นี้เป็นยังไงถึงจะค่อยซื้อนะคะ โอ้ย มาได้ละแหม่มกับแจ็คเปลี่ยนเป็นว่าเอกับขวดเหล้าต่อนะโอ้ยได้อยู่นะถือว่าโอเคอยู่นะ แตกต่อกันด้วย เฮ้ย scatter ลงเหรอ ไม่ต้องซื้อแล้วมั้งแบบนี้ เฮ้ย จะลงไหม ลงด้วยเว้ยเฮ้ย โอ้ bet 10 บาทนะ คูณ8นะ ตาแรกก็กริบเลยว่ะ เอมาแล้วค่ะ scatter จะลงอีกตัวไหม โอ้โห เกือบไปนะโอ้ได้เอโอ้วายขนาดนี้ เคแจ็คแหม่มคิงนะเมื่อกี้อู้หมวกต่อดอกนี้คูณ32โอ้ โหเงินรางวัลก้อนโต bet 10 บาทเองนะคูณ32อ่ะ เท่าไหร่กันเนี่ย เงินขึ้น mega แล้วนะ โอ้ขึ้นซูเปอร์แน่นอนแบบนี้ คูณเยอะมากคูณ32อ่ะ6096นะ แล้วหมุนอีก3ครั้ง ตัวคูณเพิ่มทีละ8เลยนะ เงินรางวัลรวมนะคะ6112อุ้ยลายนี้มาดีมากขอเพิ่มเป็น bet ละ50นะคะซื้อ future ไปเลย เริ่มเลย หมุน10ครั้งนะมาดูกันนะ bet ละ50 บาทกับการซื้อ future นะคะ จะเกลือหรือจะอะไรหรือเปล่านะคะ ผ่านมา5ตากริบเลยปืนกับแจ็ค เกลือนะคะ โอ้โหเงินรางวัลรวม200 บาทอะไรครับเนี่ยกดเล่นเองดีกว่าเงี้ย แสดงว่าสูตรนี้ใช้ไม่ได้เลยนะคะ ซื้อตาแรกเกลือนะคะเดี๋ยวมาดูอีกเดี๋ยวลองอีกสักตาสิ มันต้องเกลืออยู่แล้วค่ะเราต้องรับผลอู้แตกนอกสวยๆค่ะ เงินรางวัลก้อนโตนะ อู้แตกนอกสวยๆค่ะกดเล่นเองแบบนี้หวานเจี๊ยบ ขึ้นเมกะนะขึ้นซุปเปอร์แน่นอนนะ ดูลาดเราแล้วนะโอ้โห ยังไม่หยุดนะ จบที่6330นะคะ เดี๋ยวเราต้องซื้อซ้ำนะขอกดเล่นอีกสัก 3-4 ตาก่อนเฮ้ยขวดเหล้ามาเอต่อนะหมวกต่อคูณ2ละ อู้ปืนต่อยนะคูณ8ละโอ้โหหมวกกับเหล้าต่อคูณ16อู้หน้าคนกับหมวก อู้คูณ32มาเงินรางวัลก้อนโตอีกนะโอ้โหเกมนี้ตัวคูณเพิ่มเยอะมากจริงๆ bet ละ50 บาทนะขึ้นเมกะนะฮะโอ้โหหวานเจี๊ยบอีกแล้วค่ะ5747รางวัลซุปเปอร์เมกะนะ มาขอซื้อ future อีกแก้ตัวอีกรอบหนึ่งนะ ลายมาดีมาก ถ้าเกลืออีกรอบนี้เลิกเลยนะซื้อ future นี่กดเล่นเองดีกว่านะ กำไรเน้นๆแล้วนะวันนี้ เอากำไรมาเล่นแล้วนะวันนี้ มา หมุนฟรี10 ครั้งกับการซื้อ future bet ละ50 บาทนะคะ ตาแรกผ่านไปตาที่2ผ่านไปกริบค่ะ หมวกมาแล้วนะเอลงไหมได้ขวดเหล้าอยู่นะ โอ้เสียดายเอมาก ขวดเหล้ามาอีกนะ แหม่มต่ออีก โอ้ย จะคุ้มที่ซื้อไปไหมเนี่ย เกลือนะคะดูแล้วเลือกเกลือแน่นอน <laughs> สูตรนี้ใช้ไม่ได้ผลนะอย่าไปใช้นะฮะ เงินรางวัลรวม 1,100 บาทโอเคอย่างน้อยก็ไม่เกลือเท่าเมื่อกี้ว่า ขอเพิ่ม bet หน่อยนะคะเพื่อเอาทุนที่เสียไปเมื่อกี้คืนมาก่อนนะขวดเหล้ามา แหม่มต่อขวดเหล้าต่ออุ้ยต่ออีกไหม เดี๋ยวขอซื้ออีกรอบแล้วกัน โอ้ 7,500 เลยนะ ปึ๊บ หมุนฟรี10 ครั้งนะ ดูซิว่าจะเกลืออีกไหมนะคะ bet ละ100เลยนะ bet 50 บาทเมื่อกี้ไม่ผ่านนะแต่แปลว่า bet เมื่อกี้มันไม่แตก ขวดเหล้ามาแล้วนะ แจ็คต่อนะคะอันนี้ ดูทรงแล้วแม่งเกลืออีกว่ะ โอ้ 7,500 ของฉันที่หายไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้เลย โอ้เลยอีกแล้ว เกลือนะคะเกมนี้อย่าได้ซื้อเลยนะคะ scatter ไม่ได้ค่ะกดเล่นเองดีกว่า เข้าไหมหยุดเข้าอีกแล้วนะ ว่ารอบนี้แม่งแตกว่ะ จะเกลือไหมดูสิ เข้าเองแตกดีกว่านะคะ คิดว่า งั้นนะ เคเห็นไหมฮะโอ้โห ดอกนี้ โอ้หมวกไม่มาแถวแรกจะได้เคต่อ หมวกโอ้หน้าคนกับหมวก เงินรางวัลก้อนโตนะได้คืนมาแล้วนะที่ซื้อเมื่อกี้นะคะ โอ้ bet ละ100เงินรางวัลก้อนโต แตกในสวยๆ bet ละ100นะคะขึ้น mega แล้วนะขึ้นซุปเปอร์หรือเปล่านะมาดูกันนะขึ้นแน่นอนนะแบบนี้ จบที่เท่าไหร่คะเนี่ย9840นะคะโอ้โหหวานเจี๊ยบ จบสวยมากวันนี้ หมวก เคต่อ อู้คูณ16เลยนะ ขวดเหล้าต่อคูณ32นะเอต่ออู้คูณ64อู้ เงินรางวัลก้อนโตนะ ดอกนี้ bet ละ100จบสวยมากมาก โอ้ ขึ้น mega แล้วนะ ขึ้น super mega โอ้โห ยังไม่หยุดนะ bet ละ100แตกในสวยๆขึ้น super mega แล้วนะยังเพิ่มไม่หยุดนะฮะโอ้โห26840เหลืออีก3ครั้งสุดท้าย จบสวยเวอร์วันนี้ เงินรางวัลรวมนะ 39080อ่ะจบสวยมากวันนี้อ่ะ ก่อนจากกันไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย อุ้ย มือลั่น